โอ้ยร้านยำเจ๊สุ่ยน่ากินมากบางสะพานครับ นี่ดูดิดูดิ
ใส่รองเท้าเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ยำรวม ยำรวมอ่ะ อันนี้ร้านเจ๊สุ่ยเหรอ ยำรวมน่ากิน
วันนี้รู้สึกอยากกินยำ
ยำรวมยำรวมนะฮะ ดูบรรยากาศภายในร้านนะว้าวนี่ ร้านนี้ขายยำโดยตรงนะ นี่ ไม่นึกว่าบางสะพานจะมีร้านยำ น่ากินขนาดนี้นะ
เออมานั่งนี่ลูก ลูกจะนั่งฝั่งนี้
นี่ครับยำ โอ้เพียบเลย นี่ครับ
ของมาม่า
นี่แหละ
เอ๊ะ ของลูกเปล่าของลูกปูม้าไม่ใช่เหรอ
ยำเพียบ นี่อันนี้ยำอะไรครับ
อันนี้ยำปูม้าค่ะ
ยำปูม้า
ใช่แล้ว
ยำปูม้าเจ๊สุ่ยเหรอ
ใช่เจ๊สุยแซ่บปากเผยอ
แซ่บปากเพเยอะเจ๊สุ่ยนี่ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอคะโอ้จำไม่ได้แล้วว่ะ
ครับ แสดงว่านานมาก
นานมากตอนแรกสุยขายผ้าไง
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาแล้วเอาวิชาวิทยายุทธมาจากไหนอ่ะ
ทำเองเลยค่ะ
เป็นคนที่ชอบยำมาก่อนทานยำมาก่อน
ทำเอง ใช่ใช่ค่ะ
นี่เจ๊สุ่ยในบางสะพานนะนี่ปิดแมสอย่างดีนะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยน่ากินมากเฮ้ยเมื่อกี้ผมมาถึงก่อนผมถามหาหอยแครงก่อนเลย
อร่อยมาก หอยแครงไม่มี
อยากกินมากหอยแครง
ตั้งแต่เขามาส่งที่ว่ามีโควิดอ่ะเขาก็เลยเลิกมาส่งจ้ะ
ช่วงโควิด เอาแล้วที่ตลาดบ้านเราไม่มีเหรอบางสะพาน
ไม่มี
อ๋อเหรอ
ที่ตลาดก็ไม่มีเขาเลิกไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้แต่มีตามเปิดท้ายแต่สุยไม่มีเวลาไปไง
อ๋อ
ก็เลยขาดตอนนิดหน่อย
แต่เจ๊สุ่ยอยู่ตรงนี้ก็
หลายปีแล้วค่ะ
เฉพาะอยู่ตรงนี้นะเขาเรียกว่าสามแยกบางสะพานนะหน้าตลาดเนี่ย
จ้ะ ใช่สามแยกบางสะพานใหญ่
สามแยกบางสะพานใหญ่อันนี้นี่มาดูใส่จานก่อน นี่ดูดิร้านเขา
น่าทานมาก
ยำโดยตรงเลย
มียำมีตามสั่งมีครบทุกอย่างจ้ะ
อ๋อนี่แต่อันนี้ก็เรียกยำปูม้า
จ้า
อันนี้จานราคาได้ไหมเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้120 ค่ะ
อ๋อถ้าปูม้านี่120
ค่ะ ถ้าจานเมื่อกี้ที่พี่เอาไปเมื่อกี้ อันนั้นน่ะ100เดียวแต่ถ้าปูม้า 120แต่ก็อิ่มจุกอะค่ะอร่อย
ร้อยเดียว ยำรวม อันนี้ไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปูม้าไซส์ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่คนที่มากินนี่คนแถวบ้านเราใช่ไหม
บ้านเราก็มีเราก็ขาจรก็มีจ้ะ
บางสะพาน
ยังอ่ะพี่ตุย
ขาหมูเหรอขาหมูมีจ้ะ
นี่ครับน่ากิน
เอาเป็นกะเพราอะค่ะ
ขา กะเพราขาหมูใช่ไหม
ใช่เอาเป็น
น่ากินน่ากิน
ราดข้าวเอาเป็นกับข้าวโอเค
กับข้าว กี่บาทอะ
นี่
100ค่ะอันนี้ได้แล้วจ้ะ
อร่อยหอมๆด้วยอันนี้ได้แล้วนะ
ค่ะ
นี่น่ากิน เอาไหม ยำ นี่ครับ
แล้วก็เอาจาน
เดี๋ยวไปเสิร์ฟ
ตำซั่วหน่อยเอาจานสีขาวให้เจ๊หน่อย
โอ้น่ากิน เอาไปเสิร์ฟ
ของน้องกะเพราขาหมูอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะเป็น
มาแล้วจ้ายำมาแล้วจ้า น่ากินไหมครับ
ของเอิร์ธ
อาจารย์ออกหน่อยก็กินด้วยกันนั่นแหละเอาช้อนกลางมา นี่ครับโอ้ยสองยำแล้ว ร้านยำเจ๊สุ่ยไม่น่าเชื่อบางสะพานจะมีร้านยำแซ่บๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะชิมซะหน่อยวันนี้ นี่นะครับว้าว ว้าว
ช้อนกลางตักเหรอลูกเอาช้อนกลางตักไปใส่จานเลย
เดี๋ ยวจะออกไปดูตำซั่วซะหน่อย
ใช่พี่เอาเผ็ดกว่านี้ไหมพี่ทานเผ็ด
ไม่ เผ็ดไม่เผ็ด
ได้ไหมตัวเนี้ย
ได้อันนี้คือตำซั่ว
โอเค ตำซั่วปูปลาร้า
โอ้ตำซั่วปูปลาร้า
น่าทานมากเลย
ใช้ขนมจีนเส้นเล็ก
ใช่ค่ะ
ดูดิ
น่าทานจังเลยนะ
น่าทานจังเลย
พี่จะใส่ใบผักชีฝรั่งโรยไหมคะ ใส่ไหม
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ใส่นะ
ใช่
โอเค
โหนี่จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้50 บาทค่ะ
50 บาทนะ
พี่เอาแคบหมูไหมแคบหมูห่อละ10 บาท
เอามาเอามาใส่เอามาใส่
เอาไหม
เอา
โอเค
นี่ดูดิ
อร่อยมาก
เขาเรียกว่าตำซั่วข้าวปุ้น
อร่อยมากทุกอย่างค่ะที่ร้าน
ที่ร้านอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่
แม่ค้าแซ่บ
แซ่บมาก
<laughs>
แซ่บกว่ายำก็แม่ค้าเลย
แซ่บกว่ายำก็แม่ค้า
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเยอะไง
อ๋อเขาจะต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ใส่จานใหญ่ๆให้หน่อย ล้นจานเลย
เนี่ยพี่จะได้ทานก๊อบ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 ไปเลยโอ้โอ้ขอโทษอ่ะอาจจะ
จะได้แซ่บๆใช่ไหมไม่เป็นไรครับนี่เรียบร้อย นี่ครับโอ้ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วครับ ตำซั่วมาแล้วจ้านี่ตำซั่ว
อือหือ
ของป้าโจมาแล้วสั่งคนละอย่างพอร้านนี้ห้อยจานใหญ่ เอาน้ำออกก่อนน้ำออกก่อน
อืม
นี่ตำซั่วมาแคบหมูด้วย น่ากินมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมอะไรชิมน้ำยำก่อนแล้วกันนี่ข้าวโพดมะม่วง อุ้ยใส่มะเขือเทศด้วยเฮ้ยเขาเรียกอะไรถูกไหม ถูกไหมครับมะเขือเทศเหรอ
อืม
เนี่ยดูสิ อุ้ยชิมหลังกล้องนะฮะ ปลาร้านัวมาก นี่มากันหลายคน3 คน น้องเอิร์ฟ กันมาฮะ อุ้ยน้ำยำแซ่บอ่ะ เขาบอกว่ากินปูนี่ต้อง ใช้มือนิดนึงนะ เออ แซ่บปู อืม อือหือ เป็นปูหิมะ ร้านนี้เป็นปูหิมะ
ปูหิมะเหรอ
ใช่เป็นปูที่ว่าแบบเขาเรียกว่า มันจะฟิตน้ำแข็งกับผมชอบด้วยนะแบบเนี้ย ดีกว่าไปกินแบบว่า ปูแล้วไม่ได้แช่ไอ้พวกนั้นนะรสชาติมันยังไม่แซ่บอย่างนี้นะ อืม
อร่อยไหมลูก
สีสันน้ำยำนะครับสุดยอด ร้านเจ๊สุ่ยอยู่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบนะฮะอยู่ตรงสามแยกเลย
สี่แยกค่ะ
สามแยก อันนี้เขาเรียกตำอะไรไหลบัว อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ไหลบัวทะเล
ขออีกชิ้นนึงได้ไหม นะขอชิ้นหนึ่งดูดิฉ่ำมาก คุณผู้ชมดูนี่ฉ่ำมาก อันนี้กินกันเองเนาะ นี่ครับโอ้โหมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งก็จะกินนะ ดูดิ แล้วดึงให้หน่อยข้างล่างดึงให้หน่อย ข้างล่างล่างนี่นี่ข้างล่างข้าวโพดป่ะข้าวโพดนะ ดูดิ โอ้โหฉ่ำมาก ฉ่ำมากฉ่ำมาก ไม่ผิดหวังเลย เฮ้ยร้านนี้ รสชาติแปลก แปลกกว่าร้านที่ผมไปถ่ายนะ ปลาร้านัวมาก นี่ผ่านมานึกอยากกินก็เลยแวะในร้านนี้นะ ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายด้วยนะครับแต่ว่า พอเจอสีสันแล้วโอ้โหมันโดนใจ เพิ่มน้ำยำหน่อย เพิ่มน้ำยำหน่อยนี่ ที่ผมกินเมื่อกี้
รู้เรื่องเหรอ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่เขาเรียกว่าซั่วขนมจีน ดูดิ ซั่วขนมจีนอ่ะชิมดูทุกคน นี่ครับมากินด้วยกันนะครับนี่ซั่วข้าวปุ้น โอ้โห สุดยอด ใส่ปูด้วย ใส่แคบหมู
หั่นคะน้าไว้เจ๊ 2-3ต้น
ชิมก่อน
เอาอีกปะ
อยู่ในหมดแล้ว เป็นขนมจีนเส้นเล็กอะเธอหาซื้อไหนได้
ขนมจีนกรอบเอามาต้มเอง
เนอะ
นะ
เฮ้ยแบบนี้มันอร่อยกว่าขนมจีนธรรมดานะเนี่ย กินแล้วกินแล้วแล้วเผ็ดโอ้โหสุดยอด เนี่ยดูเส้นขนมจีนเนี่ย มันไม่เหมือนเส้นขนมจีนมันเหมือนเส้นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวต้องไปถามเจ๊สุยว่าใช้เส้นอะไรอ่ะ
เป็นราดข้าวเหรอคะ
อื้อหือ
ใส่กล่อง
ต้องดูด
แล้วต้องเอาข้าวขาหมูไหมลูก
แคบหมู
อันนี้เผ็ด นั่นนะมี
อร่อย กรอบๆเลย แต่ร้านกินประจำนะทำมาบางสะพานต้องมาละแวะร้านนี้ นะโอ้ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ นี่น่าลูกค้าแกเต็มเลย เคยมาอยู่ข้างหนึ่งมั้ง
น้องมาซื้อประจำ
นะ
อืม
สุดๆ อ่ะชิมดูดิ
มีน้ำยำ
คนน้ำยำด้วยโหดูเด็ดน้ำยำร้านนี้เขาสีข้นมากเลยนะ ประทานโทษ อร่อยจริงๆโอ้โห เผ็ดใช่ไหม เนี่ยดูดิดูเส้น สุดยอดร้านเจ๊สุ่ย <coughs> บางสะพานนะฮะ มากินได้นะใครชมคลิปนี้ เส้น
ดูตั้งน้ำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับชอบมากสวัสดีครับ